EP 6 เริ่มมาที่ เรื่องราวของพระเอกสมัยเด็ก ตอนเด็กพระเอกโดนพ่อกับแม่ทิ้ง พ่อตายและแม่ไม่กลับมาหาอีกเลย พระเอกตอนเด็กเลยอยู่กับย่า ซิทาเดลเป็นคนให้ตัวตนกับพระเอก พระเอกเลยรับใช้ซิทาเดลมาตลอด ตัดมาที่ ปัจจุบัน พระเอกนางเอกและพี่มืดกำลังจะไปทำภารกิจให้ท่านทูต เพราะท่านทูตจับลูกนางเอกเอาไว้เป็นตัวประกัน เมื่อมาถึงสนามบินของท่านทูต ท่านทูตบอกให้พระเอกไปทำภารกิจ ขึ้นเครื่องบินไปที่เรือดำน้ำที่มีหัวรบนิวเคลียร์ เพื่อให้พระเอกเปิดระบบเรือและยึดเรือให้ได้ ตัดมาที่ 8 ปีก่อนที่ฐานลับของซิทาเดล พระเอกกำลังจะไปทำภารกิจขึ้นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เพื่อยึดมาจะให้ซิทาเดลควบคุมได้ ขณะที่หัวหน้ากำลังอธิบายภารกิจให้พระเอกฟัง พระเอกก็บอกหัวหน้าว่า ให้ตามนางเอกมาแต่หัวหน้าก็ไม่ทำ และพี่มืดกับพวกก็อธิบายวิธีการยึดเรือดำน้ำนั้น ให้พระเอกฟัง ตัดมาที่ ปัจจุบัน พระเอกนางเอกกับพี่มืดกำลังขึ้นเครื่องบินไปลงเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ตัดมาที่ 8 ปีก่อน พระเอกกำลังเตรียมตัวโดดลงจากเครื่องบิน ไปที่เรือดำน้ำนิวเคลียร์นั้น และพระเอกก็โดดลงมาที่เรือดำน้ำได้สำเร็จ แต่พระเอกได้ทำนอกเหนือคำสั่ง โดยการล็อกรหัสเป็นของเขาเอง โดยไม่มีใครรู้และต้องใช้ตัวเขาเท่านั้น เพื่อเป็นคนปลดล็อกเรือดำน้ำ ตัดมาที่ ปัจจุบัน พระเอกนางเอกพี่มืด อยู่บนเครื่องบินของท่านทูต แฝดน้องก็เดินออกมา และก็บอกกับพระเอกว่า ต้องไปด้วยกันสองคน ต่อมา พระเอกกับแฝดน้อง ก็ได้ทำการโดดลงจากเครื่องบิน เพื่อจะลงหาเรือดำน้ำนั้น พระเอกก็โดดลงมา จากที่ลมแรงจึงทำให้ลงเร็วมาก จนพระเอกเกือบตกเรือ แต่พระเอกก็ยิงสลิงกับเรือและปีนขึ้นมาได้ และมีแฝดน้องช่วยดึงพระเอกไว้ พระเอกก็ทำการเปิดระบบ โดยทำการสแกนตัวเองเปิดทางเข้าเรือได้ ขณะนั้น แฝดน้องก็ทำการกางร่มให้พระเอกตกเรือ และแฝดน้องก็เข้าไปในเรือดำน้ำนั้น แต่พระเอกก็ติดอยู่กับเรือนั้นและไม่ตกน้ำ แต่พระเอกแค่สลบไป ตัดมาที่นางเอกได้โดดลงมาจากเครื่องบิน เพื่อจะมาช่วยพระเอกที่กำลังสลบอยู่ แต่พระเอกได้ตื่นขึ้นมา และได้ลงไปในเรือเพื่อตามแฝดน้อง ไป ต่อมา เมื่อแฝดน้องทำการยึดเรือได้ แฝดน้องก็ได้ทำการติดต่อไปขู่ท่านทูต ว่าเขายึดนิวเคลียร์ได้แล้ว ถ้าอยากได้เรือนี้ ให้ยกตำแหน่งหัวหน้าให้กับแฝดพี่ ไม่นั้นเขาจะทำการยิงถล่มฐานแมติคอให้หมด แต่ท่านทูตก็ไม่กลัว และบอกกับแฝดน้องว่า เขาได้ทำการแฮกระบบควบคุมเรือดำน้ำได้แล้ว และก็ทำการสั่งยิงนิวเคลียร์ แล้วก็ให้เรือดำน้ำจมลงใต้สมุทรไป ต่อมา พระเอกก็เข้ามาและเอาปืนจ่อแฝดน้อง ขณะที่แฝดพี่กำลังเดินมาสู้พระเอก นางเอกก็เข้ามาเอาถังตีหัวแฝดน้องสลบไป และนางเอกก็เข้ามาในห้องเก็บหัวรบนิวเคลียร์ เพื่อจะมาปลดชนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั้ง6ก่อนจะถึงเวลายิง ตัดมาที่ พระเอกกำลังเอาปืนจ่อแฝดน้องที่สลบอยู่ แฝดน้องก็ตื่นขึ้นมาและสู้กับพระเอก พระเอกก็สู้ไม่ได้ แต่พี่มืดก็บอกกับพระเอกว่า ถึงสมองจะจำไม่ได้ แต่ร่างกายพระเอกยังจำได้และต่อสู้เก่งมาก พระเอกเลยลองสู้กลับมาและฆ่าแฝดน้องได้สำเร็จ ต่อมา พระเอกก็เข้าไปช่วยนางเอก ในห้องหัวรบนิวเคลียร์และช่วยนางเอกออกมาจากเรือดำน้ำ และหนีขึ้นเครื่องบินที่พี่มืดขับมาไปได้สำเร็จ ตัดมาที่8 ปีก่อน พระเอกกลับมาจากภารกิจยึดเรือดำน้ำ และหัวหน้าถามพระเอกว่าทำไมเราควบคุมเรือดำน้ำไม่ได้ พระเอกก็บอกว่า เขาได้ใส่รหัสของตัวไป และเขาเป็นคนเดียวที่จะเปิดมันได้ และถ้าอยากได้เรือนั้นต้องบอกว่านางเอกอยู่ที่ไหน แต่หัวหน้าก็ไม่บอกและไล่ให้พระเอกไปหาเอง ตัดมาที่ ปัจจุบัน พระเอกนางเอกและพี่มืด นั่งเครื่องบินมาเพื่อจะเอาหัวรบแลกกับตัวลูกนางเอก ขณะกำลังจะทำการแลกตัวประกัน พวกแมติคอร์ก็ใช้เครื่องตรวจหัวรบ เมื่อตรวจเสร็จพวกแมติคอร์ก็บอกกับพระเอกว่า ให้ปลดล็อกหัวรบเดี๋ยวนี้ถึงจะปล่อยตัวลูกนางเอก พระเอกก็บอกว่า เขาจำไม่ได้ว่ามันต้องปลดล็อกยังไง ขณะนั้นพี่มืดก็บอกกับนางเอกว่า เขาเล็งปืนอยู่สามารถยิงช่วยตัวประกันได้ นางเอกก็เลยสั่งให้พี่มืดยิงคนที่จับลูกนางเอกไว้ เมื่อพี่มืดยิงคนจับตัวลูกของนางเอกนั้น ก็ได้หล่นจากสะพาน พระเอกก็วิ่งไปรับลูกนางเอกไว้ได้ทัน ส่วนนางเอกก็ทำการยิงพวกแมติคอร์ทำให้ช่วยลูกนางเอกไว้ได้ และก็ไม่เสียหัวรบนิวเคลียร์ด้วยเช่นกัน ตัดมาที่ 8 ปีที่แล้ว พระเอกกับพี่โล้นกำลังคุยกันเรื่องเมียและลูกสาวของพี่โล้น พี่โล้นก็หยิบรูปภาพนางเอกและลูกนางเอก เอาให้พระเอก พระเอกก็บอกพี่โล้นว่า สาเหตุที่นางเอกหนี เพราะนางเอกไม่อยากให้พระเอกรู้ว่าเขามีลูกกับเขา พี่โล้นก็ได้ถามพระเอกว่า นายรู้ได้ยังไงว่านางเอกอยู่ที่นั้น ตัดมาที่ ปัจจุบัน บนเครื่องบินที่พระเอกนางเอกพี่มืดเพิ่งช่วยลูกนางเอกมาได้ ตัดมาบ้านท่านทูต ท่านทูตได้คุยกับลูกน้องว่า เราต้องทำการหนีแล้ว และท่านทูตก็สั่งให้ลูกน้อง ระเบิดบ้านของท่านทูตและหนีไปซ่อนตัว ตัดมาที่ พวกพระเอกได้ถึงฐานลับเก่าซิทาเดล เมื่อพระเอกนางเอกพี่มืดลงจากเครื่องบิน และเดินเข้ามาในฐาน พระเอกก็เจอว่ามีและลูกสาวของพระเอกอยู่ที่ฐานนี้ และพระเอกกับเมียและลูกสาวก็กอดกันด้วยความคิดถึง เมื่อพี่มืดเห็นมีพระเอก พี่มืดก็คุยกับนางเอกว่า พวกเขาไปเจอกันได้ยังไง และยังเป็นเมียของเขาอีก ต่อมา พี่มืดก็บอกว่าเขาทำวัคซีนคืนความทรงจำได้แล้ว และพระเอกจำเป็นต้องคืนความทรงจำ ต่อมา พี่มืดก็ทำการฉีดวัคซีนคืนความทรงจำให้กับพระเอก พระเอกก็ค่อยๆจำเรื่องทั้งหมดได้ เป็นฉากๆ ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องนางเอกและตัวของเขาเอง ตัดมาที่ พระเอกก็ได้เดินเข้าไปที่ห้องกระจกในฐานนั้น และพระเอกก็จำได้ว่าพระเอกเคยไปหาท่านทูต และท่านทูตกับพระเอกก็คุยกัน พระเอกมาขอให้ท่านทูตช่วย ให้ตามหาที่อยู่นางเอก ท่านทูตเขาก็บอกว่าจะหาให้พระเอก ท่านทูตก็เล่าให้พระเอกฟังว่า สามีท่านทูตเป็นอะไรตาย และใครเป็นคนทำให้สามีเขาตาย พระเอกก็ถามว่าทำไมคุณไม่กลับบ้านไม่คิดถึงลูกชายหรอ พระเอกก็ถามท่านทูตว่า ท่านยังคิดถึงผมบ้างไหม แม่ ท่านทูตหรือแม่ของพระเอก บอกกับพระเอกว่า พ่อของพระเอกโดนพวกซิทาเดลฆ่าตาย และปิดข่าวไม่ให้ใครรู้ แต่ท่านทูตสงสัยเลยพยายามทำทุกอย่าง เพื่อไปสืบมาได้จนรู้ว่าซิทาเดลเป็นคนฆ่าพ่อพระเอก ท่านทูตก็บอกให้พระเอก เปิดเผยสมาชิกและข้อมูลของซิทาเดล เอามาให้ท่านทูต เพื่อจะเปิดโปงสิ่งชั่วๆของซิทาเดล ให้โลกรู้และเอาผิดกับซิทาเดล และแล้ว คนที่เปิดเผยความลับซิทาเดล ที่เป็นคนของซิทาเดลเองหักหลัง ก็คือตัวพระเอกเอง และตอนนี้พระเอกก็จำได้ทั้งหมดทุกอย่าง ต่อมา เมื่อนางเอกและมีพระเอก เดินมาถามพระเอกว่าจำอะไรได้หมดแล้วหรือยัง นางเอกก็รอฟังพระเอกตอบอยู่ แต่พระเอกก็ตอบกลับมีเขาว่า เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย จบ EP 6 จบซีซั่น1 ติดตามต่อซีซั่น2 ปี 2024